สวัสดีครับเกงแดง
สวัสดีครับพี่หัวเขียว
สวัสดีครับพี่หมวกดำ
พี่หมวกเขียวทำไมใส่หมวกเขียวอ่ะ
เพราะว่าแดดร้อนครับทำไมใส่หมวกดำอะครับ
เพราะว่าแดดร้อนครับ
อ่าเห็นไปเดินตรงนู้นตั้งนานแล้วครับไปเดินทำอะไรอะ
เมื่อกี้ไปนั่งบอลลูนมาแล้วก็ลงมานี่เลย
นั่งบอลลูน
ใช่
นั่งได้ด้วยหรอ
เห็นปะตรงนู้นอะ นั่งได้นั่งได้วิวสวยมากลองไปนั่งดู
ต้องทำไงอะครับ
ต้องรอมันลง ตรงนู้นก่อนอะ
โอ้ จริงปะเนี่ย
เออ จริงจริง
โคตรขี้โม้อะ
ชื่ออะไรครับพี่
ชื่อก้านกล้วยครับคือมันขึ้นบอลลูนได้ด้วยหรอ
มันขึ้นได้พี่พี่ต้องรอมันมาจอดตรงกลางก่อนคนเขารู้กันหมดพี่พี่ไปอยู่ไหนมา
ใช่หรอมันขึ้นได้จริงปะเนี่ย
จริงพี่พี่รออยู่พี่รอ
จริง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 
คน
มันขึ้นบอลลูนได้ปะเกมเนี้ย
ขึ้นได้พี่ไม่เขียน
ขึ้นได้ขึ้นได้
เฮ้ยเฮ้ยเอาแล้ว มาจริงมาจริงมาจริงครับ
ฮัลโหลบอลลูนขึ้น
ฮะ
ขึ้นทางนี้ขึ้นทางนี้ขึ้นทางนี้
ไหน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 
นี่เราขึ้นตรงนี้
เฮ้ยอ่า
จะนั้นนะมันน่าจะกำลังใกล้ลงแล้วแหละดูวิวดูวิวแต่ต้องตั้งนั่งนะอย่าลุกนะถ้าลุกปุ๊บมันจะร่วง
อ่า
ถ้ามันนั่งนั่งตรงไหนก็นั่งตรงนั้นเลย
โอเคโอเค เฮ้ยมาแล้ววะขึ้นได้จริงนะนี่ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยขึ้นได้จริงครับ
ขึ้นได้จริงขึ้นได้จริง
ขึ้นได้กี่คนอ่ะอ๋อมันขึ้นได้สี่สาห้าคนเลยเหรอ
ใช่
ว้าว
มันนั่งได้ทั่ว
เฮ้ยไปแล้ว
ก็ตื่นเต้นจัดตื่นเต้นจัด
<laughs>
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
อุ้ย
นะอันนี้คือมันจะพาเราไปไหนอ่ะ
มันก็จะรอบแมปนี่แหละ
แล้วคนเขามานั่งกันทำไมอ่ะ
ที่มานั่งสวีทกัน
อ๋อเหรอ
เพราะว่ามันคุยข้างบนมันไม่มีใครได้ยินไง
อ่า
พี่ชื่อก้านกล้วยจริงเหรอ
ไม่ใช่ <laughs> ชื่อเวฟครับ
อ่าชื่อเวฟ
เว็บซี่อะ
เราซ้อม
หืม
Wavezy
เว็บซี่
ทำไมชื่อ Wavezy เวฟเฉยๆไม่ได้อะ
ได้ครับเดี๋ยวไปเปลี่ยน
เวฟมันธรรมดาไปใช่ไหมต้อง Wavezy
ไม่ใช่เว็บซี่
ต้องยาวๆนะครับซี่แบบซี่เฉยๆไม่ได้นะครับไหนลองพูด ต้องแบบต้องห้าตัวนะห้ามเกินห้ามขาด
ไปแกล้งน้อง
<laughs>
อ่ะเร็วหนึ่งสองสาม
โอ้โหพี่พูดก่อนพี่พูดให้ฟังก่อนจะได้แบบเป๊ะๆไง
เวฟซี่ ไงห้าตัว
โอเคโอเค Wavezy
เกินมาตัวหนึ่งยังครับ
โอเคโอเคเอาใหม่เอาใหม่ Wavezy
เหินไปเวฟซี่ไม่ได้ครับมันต้องเวฟซี่อย่างนี้
เมื่อกี้เลยน่ารักแล้ว
เฮ้ยอะไรอะ <laughs> อะไรอะ
ไอ้ยหมายถึงพูดนะคำพูดน่ารักแล้ว
อ๋อ เฮ้ยกูโดดลงดีป่าวะ
ลงไปไหนอะ อยู่ด้วยกันเลย
หมูพูด
หมู แล้วชื่อด้วยนะนี่ชื่อหมู
เอาเร็ว
นะพูดไปแล้วไงเว็บซี่
เฮ้ยอะไรซี่อะอะไรอะ
เอ้า
ซี่
ก็เว็บซี่
ไม่ซี่อะไม่ซี่อะดิ
เว็บ เว็บ
เปลี่ยนชื่อดีป่ะวะ
เฮ้ยเท่แล้ว
นายเรียกให้ถูกดิถ้าเท่อะ
เวฟซี่
เราคนนี้ชื่ออะไรนะครับหมวกดำเนี่ย
ชื่อซอนค่ะ
น้องโซเช่
ฮะ
เฮ้ยซอนซอนซอน
อ๋อซอนซอนซอน
เอาเชื่อใครดีเนี่ย
เชื่อน้องดิ
เฮ้ยชื่อซอน
ซอน
ซอนซอนซอนฮึงมินนะ
ใช่
อ๋อเป็นคนเกาหลีเหรอ
ใช่เกาหลี
นึกว่าอเมซอนอะไรอย่างงี้
โอ้อเมซอน
โห
เข้าป่าซะแล้วอเมซอนนะ
<laughs>
ปกติอยู่จุดพักใจกันเหรอครับ
ใช่ค่ะแต่นี่ว่าอยู่แบบนี้นะสบายใจกว่าแบบนู้นมีแต่คนแบบเลือนๆอะ
ใช่
อ่า
ตอนไหนนี่เบื่อก็ไปจุดพักใจเหมือนกันไปฟังเขาด่ากัน
ใช่ใช่ใช่
แต่อยู่นี่สนุกกว่า
พี่เข้า
หึ
แบบไหนบ่อยสุดอะ
ใครนะครับ
ถามทั้งคู่เลย
ถึงอยู่นี่แหละไม่ใช่ไปไหน
เราไปจุดพักใจบ่อยนะ
ใช่เหรอ
อ๋อ
ใช่นานๆทีเข้ามานะ
เข้าไปทำอะไรอะ
เข้ามาปัญญาอ่อนไปเรื่อยๆไปทั่วอย่างเงี้ยอย่างที่นายเห็นอะ
คิดว่าแบบไปเลื้อนกับเขา
เอ้ยเราไม่เลือนเราเลือนไม่เป็น
อ๋อ
ใช่
ใช่เหรอใช่เหรอ
ไม่คิดว่าแบบเข้าไปด่าคนเลื้อนอะไรอย่างงี้
เราไม่ใช่ขี้เลือนเราเป็นขี้กาก
คิดกัน
<laughs>
นี่ใครเลื้อนนี่ก็มิ้วหมดอะใครเลื้อนใส่อะ
เรามิ้วนายได้ปะ
ฮะ อะไรนะ
เรามิ้วนายได้ปะ
ได้
อ๋อ
ถ้าอยากมิ้ว
ได้ด้วย
ถ้าอยากมิ้ว
โหใจดีจัด
เอ้ยมันวนตรงนั้นเยอะยัง
มันบนตรงนั้นยี่ยัง <laughs> เฮ้ยนายเคยเห็นเรามาก่อนไหม
ฮะ
นายเคยเห็นเรามาก่อนไหม
ไม่เคยนะ
ใช่หรอ
ถ้าที่นี่ไม่เคยเลยที่อื่นก็ไม่เคย
แล้วเสียงเราคุ้นบ้างไหม
เสียงเหรอ
อืม
ไม่นะ
สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ
<laughs> เสียง มันคิดว่าพันธุ์แตกเสียงอะ
แต่เสียงคุ้นมากนะ
ใช่หรอ
เออเหมือนเคยเจอที่ไหนมาก่อน
เอ้า
คุ้นมาก
เราเคยคุยกันหรือเปล่าครับ
อืมไม่น่ามั้ง
เอ้าแล้วไปคุ้นที่ไหนมาน่าจะแบบคนเสียงเหมือนหรือเปล่า
อาจจะคนเสียงเหมือนอืมอืมอืม
ใช่ ใช่ใช่
เล่นเกมนี้กันทุกวันหรือเปล่าครับ
ทุกวันนะช่วงเนี้ย
เข้ามาแค่ตอนว่างอะค่ะ
เซเว่นปะ
เซเว่นป้า <laughs> คืออะไร เซเว่นป้านี่คืออะไรอะ
<laughs>
ปกตินี่คือเล่นเกมนี้กันอย่างเดียวเลยเหรอครับ
ผมไม่ผมจะเล่นผมเล่นเอเ
ไม่
x ดีเจนที่เกม
อ่าแล้วชงชุงอ่ะชื่ออะไรนะ
ใครนะชงชุงหน่อยนะ น้องซอนเหรอ
อ่ะ ซอน
อันนี้หมายถึงแบบใน Roblox หรือว่าเกมอื่น
เกมอื่นครับ
จะเกมอื่น
อ๋อเล่น RV ค่ะ
เอาเว้ยเอ้ยเล่นแต่เกมมือถือใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่อ่า
แล้วคุณ ว้าเวซี่อะ
แล้วก็เล่นเกมหลักๆก็มีอยู่ประมาณ3เกมอ่ะก็จะมีพวก Roblox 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 ประมาณนี้
อ๋อ
คิดว่าเล่นแบบแนวแบบว่าพวกโดตาอะไรอย่างงี้
เฮ้ยเคยเล่นอยู่นะลบไปแล้ว
อ่า
อุ้ย
<laughs> ลบไปแล้วเลย
เคยเล่น VR Chat กันไหมครับ
เคยผมเคย
VR Chat หรือ Roblox
อ่าฮะ VR Chat เนี่ย
VR Chat หรือ Apex
อะไรไปถึงอะไรให้เลือกเหรอให้เลือกเหรอ
VR Chat หรือ Apex
เอาใหม่ เอเปก
Apex หรือ AC
เอเปก
Apex หรือ
สี่ว่าไงวะ
Apex หรือ Overwatch
เอเปก
Apex หรือ Dota
เอเปก
Apex หรือ ซอน
อืมเกินคำนี้เกิน
นี่ เลือกดีๆเลือกดีๆเลือกดี
เกิน เออ ดูน้องพูด แล้วดูน้องพูดดีไม่กล้าเลือกเลย เอเปกหรือซอนไปถึงซอนทึงมินใช่ไหม
ซอนข้างหลังนะครับ
โอ้โห
เฮ้ย <coughs> นะ
เลือกน้องก็ได้วะ
เฮ้ย
น้องหนีเอ้ยเอ้ยน้องอย่าลุกน้องอย่าลุก น้องอย่าลุกอย่าล่วง
ๆไม่ทันละ
ไม่ล่วงไม่ล่วงไม่ล่วง
อุ้ย
ถามต่อนะ ซอนหรือ
โอ้โห
อเมซอน
โอ้ย พอพอก่อน ถามต่อด้วยโอ้ยซอนครับ
เฮ้ย ซอนหรือ
อะไรวะ
ซอสมะเขือเทศ
ดีนะดี วันนี้เลือกง่ายเลยซอสมะเขือเทศไม่กินอยู่แล้ว
ซอนหรือเวฟซี่
เว็บ
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวอยู่ด้วยกันมาตั้งนานนะเฮ้ย
อันเดียวหาใช่ไหมเนี่ย
อยู่ด้วยกันมาตั้งนานนะเฮ้ย
เอ้ย โอ้มีคู่ด้วย
ผ่านร้อนผ่านหนาวมาด้วยกัน
มีคู่ด้วย เอาไงดี เลือกสองคนเลยนะโอ้โหถึงมีดด้วยเลือกสองคนครับเลือกสองคนเลย
เอาสองคนเหรอ
โอ้ถึงมีดด้วยสองคนเลยสองคนเลย
โอ้สองจิตสองใจจังเราอ่ะ
เออทำไมนายเป็นคนงี้วะ
เห็นในมือ
ใช่ไหมผิดหวังอ่ะ
เวฟไหม เห็นในมือเวฟไหม
อ่ะนายเลือกสองคนใช่ไหมสมมุติว่าถ้าเลือกได้คนเดียวล่ะ
อู้
อ่ะคือเรารู้แล้วว่านายเลือกสองคนอะแต่ว่าถ้าคนเดียวอะอันนี้คือสมมุตินะสมมุติ
ดูหยิบดูหยิบดูหยิบ มันจะฟันอะ
ซอน หรือ
ซอนหรือว้าเว ตอบแล้วตอบในใจแล้ว
โอเค รอดไปนะนายรอดไปนะ
ตอบในใจแล้ว
ไงละซอนเขาเลือกเรา โอ้คำแบบนี้กูว่าไม่ใช่ละ <laughs> เรามันสำคัญตัวผิด bye bye นะครับทุกคน
ฮะ
ไปนอนแล้วนะครับ
อ้าวไปแล้วเหรอ
เฮ้ย
ไปแล้วครับ
เดี๋ยวยังมารับเพื่อนเราเลยอ่ะ
เดี๋ยวเรารับนะ
เฮ้ย
พี่ค่ะขอกินด้วยค่ะ
เอาต่อเลยอย่างงี้ไปครับ
ค่ะ
น้องโนเบล
เพื่อนหนูแล้วพี่ค่ะขอเข้าไปด้วยค่ะ
มาเบล
น้องชื่อโนเบลน้องอายุ4 ขวบนะ 4 ขวบจริงๆเลยอะ
อ๋อโนเบลโนเบลอายุเท่าไหร่นะ
โนเบลแนะนำตัวให้พี่ๆเขาฟังหน่อย
หนูชื่อดาเบลหนูอายุ4 ขวบ
10 ขวบเหรอ
เอาใช่4 ขวบ
4 ขวบ
ใช่
ใช่
โนเบลชอบกินอะไร
ชอบกินมาม่ากับไรก้าแล้วก็ข้าวแล้วก็ข้าวผัด
ข้าวผัด
มาม่ากับข้าวเหรอ
มาม่ากับข้าวแล้วก็ข้าวผัด
ไม่กินผสมกันนะ
โอ
เดี๋ยวปวดท้องเอา
้
นี่นั่นแหละ
อืม
โนเบลโนเบลรู้จักพี่แป้งซีบิงไหม
รู้จักหนูเคยดู
โนเบลชอบดูคลิปอะไรพี่เขาอ่ะ
คลิปน่ากลัวคลิปของเพื่อนของพี่แป้ง
เพื่อนพี่แป้งมีใครบ้างเหรอ
แม่ มี
ไม่รู้
แป้งแล้วก็ ไอซีวิน
อือฮึ
อะ
ก้ามา
อ่า
ไม่รู้อ่ะ
ไม่ดูอ่ะก็จะมีพี่แป้งแล้วก็จะมีพี่ซีบิงอีกคนหนึ่งใช่ไหม
ใช่
ใช่
อ่าใช่นะ
เออ
โนเบลโนเบลรู้จักสไป SPD ไหม
รู้จักหนูเคยดูมีทีมงานด้วยนะ
เคยดูเหรอ
ใช่หรอ
มีทีมงานด้วย
ใช่หรอมีใครบ้างอ่ะ
แม่ ไม่รู้
ไม่ดู
โนเบลหนูรู้จัก VR Soul ไหมอ่ะ
หนูไม่เคยดูแต่ว่าหนูดูแต่พี่แป้งซีเป็นอย่างเดียว
อ๋อ
รู้จักเฟสเฟ่ปะ
คือว่าเลย
เป็น เต้เขาเต้นอย่างนี้กัน
อ่
เขาเต้น
นี่
า
ใช่เต้เขาเต้นเขาเต้น
เป็นเฟ่ เป็นเฟ่เป็นเฟ่
นี่ นี่
เฟสเฟ่เดียวกันปะวะ
เขาเต้นเพลงหมูเด้งด้วย
จริงเหรอ
แล้วแล้วเบนหนูเต้นเพลงหมูเด้งนะ
ใช่หนูร้องเพลงหมดเอง
นี่ไงน้องเบนหมูเด้ง <laughs> บอกแล้วเดี๋ยวน้องก็ล่วง น้องไม่เคยอยู่นิ่งอ่ะ
โนเบลไม่ไปเรียนเหรอ
ทำไมไม่ไปอ่ะ
น้องเด็กอยู่
ไม่สบาย
ซิบิงหรือ VR So
ใช่
โนเบลกินกล้วยกรอบ
ใช่
อร่อยไหม
ยังไม่ทันกินเลย
แอบแม่กินเหรอ
ใช่
นั่นฟ้องแม่นะ
หนูหายแล้ว
อะไรนะ
วันนี้วันหยุดหนูหายแล้ว
ขอกินด้วยได้ไหมอ่ะ
ได้ยำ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 
งาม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 
นี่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 คนนี้นี่หมวกเขียวน้องเบลเห็นไหมคนหมวกเขียวนี่เขาชื่อพี่ว้าเว
แอดเขาเป็นแล้วใช่ปะ
ใช่ครับ มันรับเพื่อนตรงไหนวะเพื่อนโนเบลชื่ออะไรเหรอ
เราชื่อมิ้น
เฮ้ย
ฮะ
วนดาวชื่อนี้
น่ารัก
มิ้นอายุเท่าไหร่อ่ะ มิ้นอายุเท่าไหร่
0
0 ขวบ
ศูนย์
อ๋อ0 ขวบ
ศูนย์ขวบ
ได้0 ขวบ
ไปนอนดีกว่า ไปนอนแล้วนะครับทุกคนครับ หวังว่าพวกเราจะได้พบเจอกันอีกนะครับ
แค่กดยอมรับแค่นั้นแหละ
bye bye นะครับ เจอกันนะครับทุกๆคน
บ๊ายบายพี่
อยากให้รับ add
แบบว่า
โอนมา
งั้นหวังว่าเราจะได้เจอกันอีกรอบหน้านะ
เฮ้ย นายไม่อยากเป็นเพื่อนกับเราหรอ
โอ้โหให้โอนเลย
1,000
ถ้ารอบหน้าเราเจอกันอีกก็เดี๋ยวทักแล้วกัน
พี่ ขอน้อยไปปะ
น้อยไปอ๋อ รวยซะด้วย อ่ะ ลดให้50มา โอนมา
เดี๋ยวไปบอกโนเบลก่อนนะโนเบลโอน50เพื่อรับแอด
เฮ้ย โอ้ขอตังค์เด็กดีกว่าวะโนเบล
อ้าว
ขอ50 บาทลูก
เฮ้ย อย่าพูดงั้นพ่อเขาอยู่ข้าง
<laughs>
เดี๋ยวเสียงพ่อเขาแลบออกมานะ
น้องไม่อยู่หรอปะ
น้องไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
นี่คนนี้จะจ่ายหรือเปล่าครับเนี่ย
อะไร
40ป่ะ อ่ะ สุดๆแล้ว เดี๋ยวให้เลข
เอาเลขมา40ใช่ไหม
ให้ลิงก์ทิปมีได้ปะ
ได้ได้ได้
จริงเปล่าจริงหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
ถ้าเอาแล้วพี่จะรับแอดปะ
เฮ้ย รับดิ
เย้
อ่ะ เดี๋ยวให้ลิงก์เนี่ย แจกลิงก์ในนี้เลยเนี่ย อ่ะ
ทิปมีด้วยนะอินทีเฮดด้วย ทิปมี ดีเว็บ
หรือมันเยอะไป
โอ้โห
10 บาทไป จบ
โอ้โห
3 คน คนละ30
ฮ่า
รวมตังกันมาครับ อุ้ย
ไม่เป็นไร ไม่ต้องรับก็ได้ไม่เป็นไร
ไม่อยากเป็นเพื่อนกันแล้วหรอ มี5 บาทพี่ อ่ะ ก็ได้
โอ้เอาดิ
มา
มีอยู่บาท50เนี่ยในบัญชีเนี่ย
โอ้ย อ่ะ มา แต่ไม่ให้
เอ้ยลืมไปบาทหนึ่งใช้ไปแล้วดิ
เราบอกไว้ก่อนว่าถ้าเป็นเพื่อนกับเราเนี่ยคือมีแต่ความเจริญนะ มีแต่ความโชคดี อายุมั่นขวัญยืน มีแต่ลาภมีแต่โชคเข้ามา เอาไว้ซื้อข้าวให้แมว สรุปว่าไม่มีใครอยากเป็นเพื่อนกับเราเลยใช่ไหม เราจะไปแล้วนะ เราจะให้โอกาสอีกแค่ครั้งเดียวครั้งสุดท้ายนี้เท่านั้น นายจะไม่มีโอกาสอีกแล้วนะ
ในบัญชีเหลือ0.25 สตางค์อะ
เรามันไม่ดีตรงไหนวะ
ไม่มันเหลือจริงๆเหลือแค่นั้นน่ะทำไงอะ
เรามันไม่ดีตรงไหน ไม่คือลิงก์เนี่ยคืออย่างน้อยอะนายช่วยกดเข้าไปหน่อยได้ปะ
กดไม่ได้มันคลิกไม่ได้
นายพิมพ์อ่ะนายพิมพ์ตามอ่ะมันสั้นๆเอง
คีย์บอร์ดไม่ดีดิตัวแซดมันหายเนี่ยกดตัวแซดไม่ได้อะ
นายไม่ใส่ใจ
ไอ้ปุ่มแซดมันพัง
ไปทุกคนครับ
ทุกคนครับ ทุกคนครับ ทุกคนครับว่าไงครับ
เจอกันครับผม
ตอนแรกยังถามเลยมันรับเพื่อนยังไง สอนปุ๊บจะเอาตังค์เร็ว
เอางี้นะเดี๋ยวออกไปอะแต่ผมรับทุกคนเลย
โอเค100 กว่าคนอะแอดดองไว้ดูทรงอะ
เฮ้ยเราว่าเราเป็นคนดังได้เลยนะนายว่าปะ
ใช่ ใช่ stream ได้เลยนะ
ถ้าเราทำ YouTube นายว่าเราจะรุ่งปะ
TikTok ก่อนไหมเอา TikTok ให้เราก่อน
ใช่หรอโอ้โหพูดจาอย่างงี้ สักหน่อยหรือเปล่าวะ
ไม่ ไอ้ YouTube มันแบบติดลงติดเหลืองอะไรอย่างเงี้ย TikTok มันไม่มีติดเหลืองไงมันบินเลยไง
แล้วมันมีอะไรหน้าให้ติดเหลืองอะมันตัวเหลี่ยมๆแบบเนี้ย
เฮ้ยพี่เด็กยุคนี้เขาไม่ดู YouTube กันแล้วเขาดู TikTok กันทั้งนั้นแหละ
ใช่
ใช่เลย
ทำ TikTok เถอะ
แล้วถ้าเราทำ TikTok เนี่ย
stream TikTok เล่นๆน่ะ
ถ้าเราทำ TikTok แล้วเนี่ยนายจะไปกดติดตามเราหรือเปล่าแค่นั้นอะ
กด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 
แน่นอนแน่นอนเพื่อนช่วยเพื่อนอยู่ละ
กดกด
โอเค อ่ะทำเสร็จแล้ว TikTok
อะไรเสร็จแล้ววะ
ทำ TikTok เสร็จแล้วครับเมื่อกี้เลย
เร็วจังวะ
นายพิมพ์ไปนะนายพิมพ์คำว่าอย่างน้อยอะนายไม่กดลิงก์ทิปมีเราอะแต่นายช่วยกด search ใน TikTok ให้เราหน่อยเถอะวะอ่ะไป เราไปนอนก่อนนะเราเจอกันนะครับ
พิมพ์ว่าอะไรอะอะไรครัวซองเต้นอะไรอะ
หัวสองเต้นอะไร
อ๋อไม่ใช่เหรอ
คลิปนี่นายพิมพ์ว่าคลิปข้างหลังอะ
อ๋อคลิป
เดี๋ยวเราไปนอนกันนะบ๊ายบายครับสวัสดีครับทุกคน
ก็เนี่ยเจอแต่คลิปรถเวฟเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เขาแต่งรถเวฟมาเต็มเลย
สวัสดีครับบ๊ายบายครับเจอกันครับทุกคนเราผมไปแล้วนะบ๊ายบายบ๊ายบายครับ
เอ้ยไม่เจอจริงใจเย็นไม่เจอ
พี่เรา add ด้วยพอ TikTok ไปแล้วเรา add ด้วย
ไปครับไปครับฝันดีครับ
ใช่ป่าวเวฟซี่เนี่ยใช่ไหม
ไปนะบ๊ายบายนะบ๊ายบายนะบ๊ายบายนะสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไอ้เล่นเกมไอ้นี่ด้วยไอ้นี่อยากเล่นอ่ะ
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
ไอ้เกมเนี่ยตัวอ่อนอ่ะเกมตัวอ่อนอ่ะ
บ๊าย บายครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย
ก็ดูใจมึงอ่ะอุ้ย
ไปแล้วนะไปแล้วนะไปแล้วนะหนึ่งสองสามไปฝันดีครับสวัสดี
เอาเรื่องจัดอ่ะ
เรามาดูกันซิว่าเขาฟอร์มมาจริงหรือเปล่านะครับคนไหนวะฟอร์มมาจริงนะครับคนนี้เลยชื่อเหมือนในเกมเลยครับชื่อนี่ใช่เลยนะพีพีข้างบนนี่น่าจะคนนั้นนะครับผู้ชายได้ผู้ติดตามเพิ่มอีก2คน <laughs> เอ้ยนักมวยตามเราด้วยเหรอ